สปริงโคตรดีตะขอเกี่ยวของนะครับ ตัวแขวนหมวกนะครับ ตรงรุ่นนะครับ HONDA GIORNO Plus Scoopy i นะครับ ใส่ได้เลยนะ เป็นงานของ CRRACING ใส่กับ Giorno นะครับ เต็มแป้นนะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ใส่กับ Scoopy i ได้ด้วยนะครับ เต็มแป้นเหมือนกันนะ แล้วก็ทุกครั้งนะครับ เราเป็นระบบกลไกเป็น functional นะครับของทางโรงงานนะครับ เราออกแบบเองทั้งหมดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราใช้มันตัวสปริงนะครับผม แล้วก็ตัวพับนะครับ สังเกตว่าจะได้ยินเสียงนี่นะครับ มันคือกลไกนะครับในส่วนของ mechanic ในส่วนที่เราออกแบบขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวนี้ราคา 880 บาท ตรงรุ่นมีหลายสีแนบภาพไว้ให้ดูครับ ฝากด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้ขายดีจริง ๆ แล้วก็เวลาขาดทีขาดนานนะครับ ใครที่อยากจะเติม อยากจะใส่นะครับ ชุดเริ่มต้นของพวกนี้สวยงามด้วยใช้งานได้จริงด้วยนะครับผมฝากด้วยแล้วกัน พี่ชายนายเจลสำหรับตัวอะไหล่แต่ง Giorno นะครับ เราเติมมาอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ See you ครับ